สวัสดีครับวันนี้บรรยากาศยามเย็นๆที่โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ฮะ วันนี้เป็นวันพุธนะทุกวันพุธเราจะมี ตลาดนัดอาหารหรือว่าเป็นก็เรียกว่า srk Food Truck นะฮะ เนี่ยฮะ บรรยากาศแบบนี้เลยก็มี ร้านค้าที่เป็น Food Truck นะ ถือว่ามีอาหารที่แบบหลากหลายมากๆเลยนะ ทั้งอาหารไทยจีนฝรั่งอีสานนะ ญี่ปุ่นเกาหลีมีหมดฮะนะเนี่ย แถมยังนี้มี ดนตรีร้องกล่อมด้วยนะ ถือว่าสุดยอดเลย อ่ะเดี๋ยวพาเดินดูกันสักนิดหนึ่งนะว่าบรรยากาศเป็นยังไงวันนี้เป็นวันพุธ ถือว่า สัปดาห์ สัปดาห์แรกว่างั้นเถอะนะ พุธที่เจ็ดนะ เดือนเอ่อ สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่ะเดี๋ยวไปดูกันฮะ เนี่ยบรรยากาศก็จะมี คนมาเดินกันนะยามเย็นๆฮะบรรยากาศดีฮะวันนี้ ฝนไม่ตกนะ ลมเย็นสบายนะถือว่าน่าเดินเลยนะ ก็มีร้านค้าที่หลากหลายนะ ใครชอบอะไรก็จัดไปฮะ นี่ฮะตรงนี้ก็เป็นขนมจีนน้ำยาปูฮะนะ มาจากคุณอ๋อยณพัทยาฮะนะ ตัวนี้เป็นยองจูร้านอาหารเกาหลีนะนี่ฮะนะเห็นไหมฮะ น่ากินเลยนะ ตรงนี้เป็นร้านผัดไทยนะฮะนะ ร้านผัดไทยใจดี ตรงนี้บาร์บีคิวนะก็มีคนมารอคิวกันเยอะเหมือนกันนะฮะเนี่ย ตัวนี้เป็นไก่ทอดราชาหาดใหญ่นะ มีทั้งไก่ทอดมีทั้งข้าวหมกไก่นะร้านนี้น่าทานฮะน่าทาน นี่ฮะร้านนี้เป็นสุกี้ฮะรสเหลืองๆเนี่ยแล้วสุกี้ฮะ มาร้านนี้ก็เป็นฟาร์มน้ำนะใครชอบน้ำอะไรก็จัดไปฮะ น้ำแตงโมปั่นก็มีฮะเนี่ยนะฮะ ร้านนี้โอ้ my god นะก็เป็นร้านซาบะนะข้าวหน้าปลาซาบะย่างนะมีทั้ง หมูย่างไก่ย่างมีหมดนะนะเนี่ยร้านนี้อร่อยฮะ ร้านนี้ก็เป็นย่างให้นะฮะนะใครชอบแบบย่างย่างแบบนี้ก็จัดเลยฮะนะนี่ฮะ อ่ามาร้านนี้ก็เป็นชีกะบับนะนะกะบับชีสนะกะบับไก่ชีสนะฮะ อืม อ่าร้านนี้เบอร์เกอร์ฮะนะ เนี่ยใครชอบกินเบอร์เกอร์ก็จัดได้เลยฮะ อ้าวข้างในมีหมานั่งอยู่อือน่ารักเชียว โอ้โหร้านนี้ยำปูม้าฮะยำแซ่บเวอร์ฮะนะ นะใครสนใจก็ แวะมาได้เลย อ่ะร้านนี้ใครชอบเครปนะฮะเครปบัณฑิตนะฮะมาเลย อ่าตรงนี้มาล่าบาร์บีคิวนะ นี่ฮะ ร้านอร่อยอร่อยนะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพิซซ่านะ ว้าวพิซซ่านะใครชอบทานก็จัดได้เลยฮะ อ่าตรงนี้ชานมไข่มุกนะฮะ อ่าตรงนี้ขนมจีบคำโตนะเนี่ย เนี่ยใครชอบขนมจีบก็นี่แหละ ย่างแบบ ร้อนๆแบบนี้เลยนะ เนี่ยฮะ อ่ะมาตรงนี้ก็เป็น ร้านกาแฟนะผลไม้ปั่นนะมีฮะร้านนี้โอ้โหบรรยากาศแบบ ร่มรื่นนะน่านั่งเลยฮะ อ่ะมาตรงนี้ก็เป็นป๊อปคอร์นนะสามถุงร้อยเลยฮะนะนี่ฮะ น่ารักน่ารักแบบนี้เลยฮะนะเนี่ย ใครชอบกินป๊อปคอร์นนะ อ่าร้านนี้เป็น ร้านข้าวต้มแห้งเนี่ยฮะนี่ไงข้าวต้มแห้งนะใครชอบข้าวต้มก็จัดได้เลยฮะในร้านนี้ อ่าใครชอบลูกชิ้นทอดตรงนี้ก็มีฮะนะลูกชิ้นทอด มีอะไรบ้างนอกจากลูกชิ้นทอด เกี๊ยว อ่าเกี๊ยวเกี๊ยวไข่นกกระทาก็หมดไปแล้วนะนี่ฮะไม้ละสิบบาทเอง อ่าตรงนี้จะเป็น Frog Coffee แปดเจ็ดเจ็ดนะฮะนะ อ่าร้านนี้ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือนะอ่าใครชอบก๋วยเตี๋ยวเรือก็จัดได้เลยฮะ ราคาก็ถือว่าไม่ได้แพงมากมายฮะนะ หกสิบบาทเจ็ดสิบบาทห้าสิบบาทก็มีฮะ อ่ามาตรงนี้ก็นมเหนียวนะ แพนด้ามิลนะ แล้วร้านสุดท้ายเป็นสปาเกตตี้ฮะนะ กินไปด้วยก็ฟังเพลงไปด้วยฮะบรรยากาศดีๆยามเย็นๆฮะนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ